สวัสดีค่ะ เอาความรักเขียนด้วยความรักยังไงครับ Remember me
อ๋อโอเค
เอ้า
ครับก็นี่
จะมา stun อะไรกับฉัน
<laughs> ไม่นึกว่าจะถามอะไรโอเคโอเค
เออ
ก็คือวันนี้นะพวกเราทุกคนก็มางานแถลงข่าว เขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรดีแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ Remember Me ครับผมความรักเขียนด้วยความรักก็
ไม่ เลยอ่ะ
รู้แล้วว่าเราจะ on air วันที่ 9 ครับหรือว่าสัปดาห์หน้าเองอาทิตย์นี้ก็จะมี พูดคุยเล็กน้อยสัมภาษณ์บนเวทีครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดู EP 1 พร้อมๆกันด้วยนะครับถ้าอยู่ดูนะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงจามีน
ครับเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ผ่านตัวกลางการสื่อสารนะครับว่าสุดท้ายแล้วการสื่อสารวิธีการที่เปลี่ยนไปจากจดหมายมาเป็น BB มาเป็น MS มาเป็น
MSN
MSN มาเป็น BB แล้วก็มาเป็น Line
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวิธีการเปลี่ยนไปแต่ความสัมพันธ์มันจะคงเดิมอยู่หรือเปล่าอะฮะ
ในฐานะผู้เขียนบทมีนที่เขียนด้วยไหมหรือว่าพัฒนาบท
ไม่ได้เขียนไม่ได้ทำคือมีนมีโอกาสได้ไปแจมในฝั่งของ part กำกับบ้าง part คนเดียวบ้างอย่างเช่นของไตเติ้ลหรือว่าJaFirst นิดหน่อยเนาะ
อ่ะ
ครับ
คู่นี้แทบไม่ได้ไปทำเลย
ไม่ไม่ไม่
ครับผม
รีดื้อ
การทำหน้าที่ผู้กำกับเป็นไงบ้าง
นิดเดียวจริงๆงานหลักต้องโยนให้ทางพี่สนุกแล้วก็กับทีมครับมีนมีโอกาสได้มาร่วมนิดหน่อยก็สนุกดีนะสนุกดีได้ทำงานกับทุกๆคนเลยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นกองเล็กๆเนาะจังหวะที่ถ้าตัวมีนไปเองนะก็สนุกดีครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ part อื่นๆมีนว่าก้อนใหญ่ๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างมีเยอะเลยแหละที่หลายๆพวกเราหลายๆตัวละครจะมารวมกันแล้วก็มี part ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความน่าสนใจของมันอยู่ตรงไหนสำหรับเรื่องนี้มี
ความน่าสนใจมันคือการได้ย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาแล้วบางคนอาจจะเกิดทันบางช่วงบางตอนหรือบางคนอาจจะทันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าสุดท้ายแล้วใน วิธีการเล่าทั้งหมดอ่ะมันก็จะมาจบที่ว่าความสัมพันธ์เราก็อยากให้แคร์อยากให้นึกถึงคนรอบข้างแล้วไม่ว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไปแต่สุดท้ายก็อยากให้ ความสัมพันธ์มันคงอยู่เหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมครับความน่าสนใจมันน่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีแล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเราครับ
มาที่บ้านนักแสดงบ้างอ่ะคู่หลักเลยJaFirst
ครับผม
ดำเนินเรื่อง
อ่า
ก็ของเรามันมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะมาตั้งแต่จดหมายเลยการสื่อสารแต่เริ่มต้นมันก็จะเป็นเหมือน
เขียนจดหมาย
การปูเรื่องของเรามาว่าการสื่อสารเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วการสัมพันธ์มันพัฒนายังไง
ครับ
เราจะเห็นความแน่นแฟ้นของความสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนแรกแต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆการสื่อสารที่มันขยับก้าวหน้าเพิ่มขึ้นมันจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปอะไรที่มันจะเปลี่ยนไปบ้างก็อยากฝากทุกคนให้ติดตามดูครับ
ถึงแม้ความสื่อสารมันจะเปลี่ยนไปแต่ความรักยังคงอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
ต้องรอดู
ต้องรอดูต้องรอ
เอ้ย
อันนี้
ดู
ถ้าให้ผมพูดนี่ผมบอกหมดเลยนะ
ได้กลิ่นดราม่า
spoil
ไม่กินดราม่า
spoil
อ่ะผู้อื่นนะพี่ มาเมื่อ
อ่ะคู่นี้อ่ะ
ครับผมก็สำหรับคู่ของมาแมนกับลิตเติ้ลนะครับ ก็จะเดินเรื่องด้วย MSN ครับผมก็จะเป็นการเป็นแพลตฟอร์มที่2เนาะต่อจากเรื่องนั้นก็จะได้เห็นว่าความสัมพันธ์ในการใช้ MSN เนี่ยเวลาที่เราจะคุยกันแต่ละทีอ่ะมันจะต้องคอยกลับมาบ้านกลับมารอกันว่าเอ้ยเขามาหรือยังเรามาหรือยังเวลามันจะ
on หรือยัง
พร้อมกันไหมเราจะคุยกันยังไงครับแล้วก็ด้วยตัวของโนเนมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
อ่า อ่า
เลือกที่จะสื่อสารด้วยข้อความด้วยวิธีอื่นแทน แล้วผมก็ต้องมาดูว่าในการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นยังไงจะเจออะไรบ้างไหมก็ต้องรอดูครับผม
ครับผม
ไตเติ้ลมาลูก
ครับผม ครับผมก็ตัวแชมป์ขอแนะนำ character ก่อนแล้วกัน
อ่า
เป็นเด็กร่าเริงสดใสครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย สิ่งต่างๆทำให้ตัวแชมป์มันเปลี่ยนไป
อืม
ซึ่งไอ้ความเปลี่ยนไปเนี่ยมันดันไปโยงกับแอปพลิเคชัน Line
อืม
ซึ่ง มันก็ตั้งคำถามกลับไปใน base ของตัวเรื่องว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราคุยกันทุกวันเนี่ย เหมือนใกล้ชิดกันแต่ว่าความสัมพันธ์จริงๆแล้วมันห่างไปหรือเปล่าอันนี้อยากให้ทุกคนลองติดตามดูครับผม
ครับ
อืม
เรื่องนี้มันจะพยายามบอกแล้วว่าการสื่อสารนำมาซึ่งความสัมพันธ์เหรอมี
มัน คำถามของเราจากการ เล่าเรื่องนี้ออกไปอ่ะเราอยากตั้งคำถามกับคนดูว่าพอความสัมพันธ์อ่ะความสัมพันธ์มันก็จะมีอยู่ของมันใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวิธีการสื่อสารมันเปลี่ยนไปอ่ะความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันจะเป็นยังไงจะต่างออกไปไหมนี่เป็นคำถามที่เราอยากจะตั้งคำถามถึงทุกคนมากกว่าอย่างเช่น
อ่า
เมื่อก่อนอ่ะการที่เราสมมุตินะเราจะได้เจอคุณพ่อคุณแม่เราในสมัยก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องยากหลายคนมาทำงานต่างจังหวัดหลายคนมาเรียน กลับไปกว่าจะได้เจอกันทีอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้เราสามารถแบบตั้งไลน์กลุ่มครอบครัวแล้วก็ส่งสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์กันได้ทุกวันสามารถแชร์ข่าวลูกโซ่กันได้ทุกวันอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะ
อ่ะใครฝากเลยได้กันทั้งนั้น
ได้อ่ะใครดี ฝากทุกคน อ๋อพี่นุกฝากมาพอดีคุณสนุกนะผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดการของพวกเราสังกัด
อ่าพี่ฝากมา
Ultimate Tube ก็ ฝากมาฝากมินมาไม่ได้มาสัมภาษณ์ครับเขาฝากซีรีส์เรื่องนี้ฝากขอโทษทุกคนล่วงหน้าเพราะว่าอาจจะไม่ได้มี love scene หรือว่า moment หรือว่าความหวานความแบบเซ็กซี่มากขนาดนั้นแต่ว่าเราก็อยากจะให้ทุกคน ดูในความสัมพันธ์ดูในความรู้สึกแล้วก็ mood and tone ของ ครอบครัวของเพื่อนของ อะไรพวกนี้มากกว่าครับก็อยากให้ทุกคนแบบ ขอโอกาสคุณสนุกเขาพูดว่าขอโอกาสแล้วกันก็อยากจะขอโอกาสทุกๆคนนะครับผม เปิดใจให้กับซีรีส์เรื่องนี้หวังว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทุกคนจะดีๆยิ่งขึ้นไปต่อไปในอนาคตครับผม
มีใครเพิ่มเติมไหมฮะ
ฮะ
เราพูด
เอาสักหน่อยสักหน่อย
เมื่อกี้จาจะพูดอะไรนะจา
เอาหน่อย ฮะ
จะพูดอะไรนะ
ถ้าจะพูด
เห็นสกิดเห็น
จะพูดว่า
จะพูดอะไรนะ
สกิด
จะพูดว่าเฟิร์สว่าไงนะ
อ๋อ
ฮะ ก็แต่สกิดอะไรนะเมื่อกี้
เอาเดี๋ยวเพิ่มเติม
เฮ้ย
ก็อยากเพิ่มเติมก็คือการพัฒนาตัวละครนะครับคือในเรื่องเนี่ยเราเป็นแบบ
มา
feel แบบ coming of age ใช่ไหมครับตั้งแต่เด็กยันทำงานเลยอยากให้ทุกคนแบบติดตามดูว่า อยากให้ทุกคนหลงรักในตัวละครมากกว่า จริงๆแบบ
อืม
มันตั้งแต่เด็กเลยอะจนโตว่ามันผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้างในแต่ละตัวละครก็ ฝากอีกทีครับ
ครับ
ติดตามมาทางช่องทางไหนได้ไงยังไม่บอกด้วย
อ่ะคุณแล้วล่ะ
โอเคครับ ติดตามทางช่องอมรินทร์นะครับ4 ทุ่มครึ่งนะครับ เริ่มวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็สามารถชมย้อนหลังนะครับ ทางแอป3 plus เนาะก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ